สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่ต้อนรับสู่รายการรีวิวกันดั้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ออกคลิปรัวๆเลยนะครับขยันใช่ไหมล่ะน่าดูกันไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับมีมาเรื่อยๆจริงๆนะครับวันนี้นะครับผมมากับเจ้าตัวที่ผมดองได้สักพักแล้วนะครับรหัส 88111 1/100 โมเดลนะครับสายโมจีนอาจจะรู้จักแล้วใช่ไหมครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับอ่ะสายโมแท้มารู้จักกันดีกว่าเจ้าตัวนี้คือ Force Impulse นั่นเองนะครับของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Seed Destiny นะครับเจ้าตัวนี้เป็นงานจีนค่าย daban นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้ รายละเอียดในกล่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างราคาเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับว่าข้างในเนี่ยรายละเอียดที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับก็ไม่อยากอธิบายอะไรเยอะนะครับไปชมกันเลยดีกว่าไปไปดูกันเลยไป โอเคครับมาเริ่มในส่วนของเจ้ากล่องกันเลยนะครับก็เจ้าตัวนี้นะครับก็ดีไซน์ของกล่องนะครับไม่มีอะไรนะครับมันไม่ใช่งานแท้นะแล้วก็ไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับก็จะมีรหัสนะครับ8811นะครับ1/100นะครับเจ้าตัวนี้นะครับตอนขนส่งมาเนี่ยน่าจะเป็นมาตั้งแต่อยู่จีนแล้วนะครับนี่มันก็ มีรอยแตกเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องกล่องนะครับเพราะว่ามัน ไม่ใช่งานแท้ด้วยผมไม่ได้เก็บกล่องด้วยก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับ โดยรวมแล้วนะครับอันนี้เป็นกระดาษลังนะครับค่อนข้างแข็งแรงโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในไปพร้อมกันเลยนะครับ โอ้ยอย่าหนีสิอย่าหนีสิ มา นี่ฮะ ก็นี่ครับกระดาษลังแข็งแรงแน่นอนนะผมดึงออกมาก่อน แน่นมาก อืด อืด อือ โอเค ออกมาแล้วนะครับอ่ะเราก็เปิดกล่องมาเรียบร้อยนะครับและนี่คือด้านในของมันนะครับ โอ้อันนี้คือคู่มือเนี่ย เยโดคู่มือไทยเอกสารนะครับอันนี้นะครับทางร้านแจ้งผมมาแล้วนะครับว่าทางจีนไม่ได้มีคู่มือนะครับคือให้มาเป็นไฟล์ PDF แล้วเขาก็เนี่ยทางร้านก็เลยปริ้นมาให้ผมนะครับ ร้านนี้ครับ Blair Pamo นะครับขอบคุณมากนะครับที่ปริ้นให้นะครับขอบคุณมากสะดุดีเลยนะครับถ้าไม่มีนี่ผมแย่เลยนะครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ที่คู่มือกันก่อนนะครับไป เรามาเริ่มในส่วนของคู่มือเลยนะครับหลังจากที่เรา unbox มานะครับไปกันทีละอย่างคุณผู้ชมครับนี่ครับคู่มือนะครับก็เป็นกระดาษ A4 ธรรมดานะครับที่เขาปริ้นมาให้นะครับด้านหน้าเป็น รูปภาพขาวดำนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ปริ้นสีมานะครับก็เดี๋ยวเรามาเช็คแผงคร่าวๆกันดีกว่านะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมีกี่แผงกันแน่นะครับเดี๋ยวนับไปพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
นะครับรวม Action Base ด้วยนะครับก็จะมีทั้งหมด24แผงนะครับ โอ้ก็เยอะใช้ได้นะถือว่าเป็น mg ที่ แผงเยอะพอสมควรเลยนะครับเนี่ย โอเคเรามาดูด้านในกันต่อนะครับคู่มือก็ครบถ้วนนะครับเหมือนของแท้ทุกอย่างนะครับรายละเอียดด้านในเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเหมือนของแท้เลยนะครับก็ผมคิดว่าฝั่งจีนเนี่ยเขาคงจะหลบลิขสิทธิ์นะครับเลยไม่สามารถทำเป็นคู่มือออกมาให้เราได้นะครับเราต้องช่วยเหลือตัวเองครับผมอันนี้ <laughs> ก็สมราคานะครับก็ ว่าเขาไม่ได้ครับราคามันถูกนะครับ โอเคครับไปเรื่อยๆครับนี่ครับก็จะมีประมาณนี้ครับคู่มือ แล้วก็ไม่ได้มีหน้าอธิบายแบบหน้าสีแบบของbandaiนะครับก็คือเขาย่อยมาค่อนข้างสั้นๆนะครับนี่ครับก็มีจุดติด decal มาให้นะครับก็ยังถือว่าดีนะดีกว่าตัว Canon Impulse นะครับส่วนถ้าใครยังไม่ได้ดู Canon Impulse นะครับก็ตัว i ด้านบนนะครับตัว i ด้านบนนะครับดูได้นะครับก็ตัวนี้นะครับมีจุดติด decal มาให้พอสมควรเลยนะครับไม่ได้เยอะนะครับสงสัย decal ไม่ได้ให้มาเยอะมั้งเนี่ยโอเคในส่วนของคู่มือก็มีประมาณนี้นะครับ <laughs> งานคู่มือน่ารักปะล่ะแปลกๆดีนะครับเนี่ยนี่ถ้าสายแท้ยังไม่ได้ลองนะครับประสบการณ์คู่มืออะไรก็ไม่รู้ไม่มีสีนะครับลองได้ครับผมไป ต่อมาในส่วนของแผงนะครับแผงด้านในนะครับ ก็เรามาเริ่มดูกันก่อนเลยนะครับเอาแผงแยกสีเนาะ นี่ฮะ ก็นี่ครับก็มีหลุดออกจากแผงนะครับนี่ครับเห็นไหม นี่ฮะ อันนี้ไม่ใช่ทางผมนะครับก็คือเนี่ยมันน่าจะมาตั้งแต่ขนส่งเลยก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยมีรอยหักมีอะไรนะครับนี่พลาสติกขึ้นฝ้านะครับมาจากปางขนส่งแน่นอนแบบนี้ ไม่ได้น่าจะมาจากผมนะเพราะผมยังไม่ได้แกะเลยด้วยซ้ำนะครับเนี่ยดู นี่ครับพลาสติกนะครับก็ น่าจะคือมันเป็นของ pre-order นะครับผมเข้าใจว่าไม่ใช่ล็อตแรกนะครับน่าจะเป็นล็อตที่2 3 4แล้วเพราะตัวนี้น่าจะทำมานานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ทำใจนะครับของจีนนะครับก็จะมี นี่ครับมีแตกหักบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้ว เจ้าตัวชิ้นส่วนก็ไม่ได้รับความเสียหายนะครับก็ยังใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่าครับว่าเขาให้มาทั้งหมดกี่ถุงนะครับไป นับเลย1
2 3 4 5 6 7 8
ทั้งหมดนะครับ8ถุงนะครับในนี้นะครับมีทั้งหมด8ถุงนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แผงก็มีตามที่แจ้งไปแล้วก็ถุงก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับงานจีนนะครับก็ยังคงเป็นความจีนจีนอยู่นะครับด้วยความที่มันไม่เนียบแล้วพลาสติกนี่ก็ไม่ได้ แข็งแรงเท่าที่ควรนะครับก็จะเห็นนี่ฮะชัดๆเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยคือรอยหักของการกระทบกระเทือนหรือว่าแบบได้รับแรงเหมือนรวดเดียวนะครับเหมือนการโยนนะครับไอ้นี่ก็จะสามารถหักได้นะครับเนี่ยมันเป็นรอยหักแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เฮ้ยจะมีชิ้นส่วนไหนเสียไหมเนี่ย <laughs> เสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันแล้วนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับเสียวเหมือนกันนะครับผมว่ามันจะไม่ครบหรือว่ามีชิ้นส่วนนะครับเสียหายระหว่างที่เราต่อกันนะครับโอ้ย ปาดเหงื่อเลยกู และนี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับของเจ้าตัวกล่องนะครับหลังจากที่เรา unbox กันมาแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าก็จะมีชิ้นส่วนที่หักบ้างนะครับหักออกจากแผงนะครับแต่ผมเนี่ยก็ภาวนาให้มันไม่หักไปถึงตัวชิ้นส่วนนะเนาะถ้ามันหักตัวชิ้นส่วนนี่นะครับผมบอกเลยว่า นะครับคุณผู้ชมครับโอเคนะครับอ่านปากผมออกนะครับว่ามันหมายความว่าไงนะครับก็เราคงไม่พูดอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปชม speed build ของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับเสียวๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเบื่อไปชมกันเลยดีกว่าครับไป นี่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราต่อกันมานานนะครับตอนนี้ทุกชิ้นส่วนนะครับต่อเสร็จหมดแล้วนะครับเราเหลือติดแค่ decal เท่านั้นนะครับเราก็จะพร้อมรีวิวเจ้าตัวนี้แล้วนะครับโอเคอดทนนิดนึงครับคุณผู้ชมครับไปชมกันต่อเลยครับตอนผมติด decal ไปเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ประกอบเจ้าตัวForce Impulse เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เฮ้ยติด decal แล้วก็มันจ้าบไปเลยนะครับมันโคตรเท่เลยนะครับตอนนี้นะครับแต่ว่าคุณผู้ชมรู้จักมันหรือเปล่าครับผม แน่รู้จักปะเนี่ยรู้จักเปล่าคนดูอะว่ามันคือตัวอะไรนะครับเอ้าบางคนยังไม่รู้จักใช่ไหมงั้นไปดูประวัติกันก่อนแล้วกันครับก่อนที่จะเข้ารีวิวไม่ต้องรีบก็ได้นะครับวันนี้อยู่กับผมทั้งวันเลยไป
ZGMF X56S Impulse Gundam เปิดตัวครั้งแรกใน Mobile Suit Gundam Seed Destiny ในตอนที่ 1 โดยปรากฏตัวในร่าง Force Impulse Impulse Gundam เป็นหนึ่งใน Mobile Suit รุ่น Seika's Stage ของซาฟเนื่องจากสนธิสัญญายูเนียสได้ห้ามใช้งาน Neutron Jammer Canceller กับ Mobile Suit Mobile Suit รุ่น Seika's Stage จึงใช้วิธีการชาร์จพลังงานให้แบตเตอรี่ด้วยระบบส่งพลังงานลำแสงนิวเทเรียมของยานมิเนอร์วาแทน เกราะ Phase Shift Armor ของ Mobile Suit รุ่น Seika's Stage ยังได้รับการปรับปรุงเป็น Variable Phase Shift Armor ที่พัฒนาต่อมาจากข้อมูลของ Phase Shift Armor ที่เปลี่ยนสีได้ของ Strike Rouge Impulse Gundam เป็น Mobile Suit เพียงรุ่นเดียวที่ออกแบบให้ใช้งาน Silhouette System ซึ่งดัดแปลงมาจาก Striker Pack ของ Strike Gundam และยังใช้ระบบโครงสร้างแบบ Cross Bender ซึ่งคล้ายกับระบบ Cross Block ในกันดั้มภาคก่อนๆ โดยใช้ยาน YFX M56 Cross Bender เป็นห้องควบคุมและประกอบกับ Set Flyer และ Rack Flyer เป็น Impulse Gundam ข้อมูลทั่วไปของ Impulse Gundam ประเภท Mobile Suit อเนกประสงค์รุ่นต้นแบบ ความสูง 17.76 เมตร น้ำหนัก 63.54 ตัน เกราะ Variable Phase Shift Armor อุปกรณ์ ปืนวอลแคน 20 มิลลิเมตร beam rifle กำลังสูง มีด Folding Laser โล่ เครื่องกำเนิด beam shield Boomerang Beam Flash Aid คุณสมบัติพิเศษ Hardpoint สำหรับติดตั้ง Silhouette Pack ระบบ Cross Bender นักบินคนสำคัญ ชินอาซึกะ ลูน่าบาเรียฮอค
และนั่นก็คือประวัติคร่าวๆของเจ้า Force Impulse นะครับ เป็นไงครับ รู้จักมันแล้วใช่ไหมครับแม่ก็เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นหุ่นของบักชินนะครับ อย่างที่ได้ฟังไปในประวัตินะครับ ก็ แค่เห็นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันโคตรเท่นะ ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆสไตล์เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ประกอบมานะครับ ก็เราก็คงไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับ เสียเวลามามากแล้ว เดี๋ยวเราไปดูจุดขยับของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ part อาวุธกันก่อนนะครับ ก็จุดขยับของเจ้า part อาวุธนี่ก็มี grip มือนะครับ ด้านหน้านะครับสามารถขยับได้นะครับ ก็มีแค่จุดเดียวนะครับ ปืนไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะฮะ แถมเจ้าตรงนี้เนี่ยก็ ประกบไม่สนิทด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นที่ผมหรืออะไรนะครับ เหมือนว่าข้างในมันมีร่องอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่มันขวางไว้ทำให้มันประกบไม่สนิทนะครับ ก็งานจีนนะครับทำใจนิดนึงนะครับ ทั้งเหล่าทั้งควานนะเอาไม่อยู่จริงๆครับผมอันนี้ นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือดาบของ ตัว Force Impulse นะครับเจ้าตัวนี้ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับ เป็นดาบยาวนะครับมาพร้อมกับเอฟเฟกต์นะครับ ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามนะครับฉีดสีโอเคนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ต่างจากของ bandai เลยนะ สีมันก็ไม่ได้ซีดไม่ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าก็คมนะรายละเอียดคมนะครับ เจ้าตัวเอฟเฟกต์ part effect เนี่ยโอ้โห มันก็ ดูดีเลยแหละครับคุณผู้ชมครับโอเค อันนี้ก็ดาบก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ต่อมาในส่วนของโล่นะครับ ตัวโล่เนี่ยก็มี option เล็กน้อยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ มีตัวยึดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับไว้ยึดกับข้างแขนของเจ้าForce Impulse นะครับ แล้วก็มีมือเอาไว้ให้ไอ เพื่อความสมจริงนะครับเขาเลยมีตัว grip สำหรับจับนะครับ ใช้มือนะครับของ Force Impulse ล็อกเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเหมือนล็อกตรงแขนด้วย แล้วก็ใช้มือจับตรงโล่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ก็ อันนี้ต้องให้เครดิตทาง bandai นะครับ ไม่ใช่ทาง daban นะครับ เพราะทาง daban ก๊อป bandai มานะครับ แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ของโล่นะครับ ทางด้านหน้านะครับ ก็จะสามารถเปิดได้นะครับ สามารถพับได้นะครับ แต่ว่าต้องปิดตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ สามารถกางได้แล้วก็สามารถพับอย่างนี้ได้นะครับ จากนั้นนะครับ พับ ตัวด้านหน้าขึ้นไปนะครับ นี่ครับ ก็จะได้โล่คลาสสิกคลาสสิกของกันดั้มนะครับ ออกมานะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ โคตรสวยอ่ะ อันเนี้ยเป็นไง ก็คลาสสิกดีนะครับสำหรับเจ้าตัวโล่นะครับ โอเค อาวุธก็มีประมาณนี้นะครับ มีแค่ 3 อย่างนะครับ จริงๆมีดาบ จริง ๆ มันมีดาบเล็กอยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายรวดเดียวไปเลยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นอาวุธเนาะ แต่ผมสำหรับผมมันถือเป็นของตกแต่งนะครับ โอเคนะ โอเค เรามาดูจุดขยับทีละจุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรายกตัวขึ้นมาก่อนนะครับ เริ่มหมุนได้ เริ่มหมุนได้แล้ว โอเค เรามาเริ่มที่ส่วนแพ็คหลังกันก่อนนะครับ ออกแบบมาเพื่อบินบนฟ้าโดยเฉพาะนะครับ ตัวแพ็คหลังเนี่ยก็จะรูปทรงเป็นเครื่องบินนะครับ ลูกเล่นของมันก็คือสามารถขยับเจ้าตัวนี้ได้นะครับ ก็เราจะใช้เจ้าตัวนี้บ่อยๆ ก็คือใช้เป็นขาตั้งของมันนั่นเองนะครับ ถ้ามันยืนไม่ได้เนี่ยเราจะงมเจ้าตัวนี้ลงมานะครับ เพื่อ ยันข้างหลังของเจ้าตัว Force Impulse ไว้ได้นะครับแน่ในเมื่อ ถ้าสมมติไม่ได้ใช้ Action Base เนี่ยเราก็ต้องหาวิธีในการทำให้มันยืนให้ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตัวปีกเนี่ยสามารถพับอย่างนี้ได้นะครับ พับไปพับมาพับขึ้นพับลงได้นะครับ แล้วก็ปีกตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับพับขึ้นพับลงได้นะครับ ปีกก็รายละเอียดประมาณนี้ครับผม พับได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือว่า ทาง bandai เนี่ยเขาก็ทำรายละเอียดมาดีอยู่แล้วนะครับ แต่ทาง daban เนี่ยก๊อปมาเนี่ยก็ไม่ได้ทำได้แย่เลยนะครับ ก็ถือว่ามันก็โอเคนะสำหรับราคา เอ๊ะยังไม่บอกราคาดีกว่านะครับ พูดไปก่อนนะครับโอเค จากนั้นนะครับโอเค backpack ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตถอด backpack ออกก่อนนะครับรำคาญนะเกะกะเกะกะโอเค อ่ะ มาดูในส่วนของตัวบ้างนะครับมาเริ่มที่หัวเลยนะครับหัวเนี่ยสามารถหมุนได้นะครับ180 องศานะครับประมาณนี้นะครับพับไปด้านหน้าได้ด้วยนะครับเล็กน้อย แล้วก็มาดูในส่วนของแขนนะครับ แขนเนี่ยเป็นแบบ butterfly นะครับสามารถสวิงไปด้านหน้าได้นะครับประมาณนี้นะครับนี่ฮะ สวิงไปด้านหน้าได้นะครับก็โดยรวมแล้วนะครับไหล่เนี่ยไม่ได้หลุดง่ายนะครับแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมาในส่วนของแขนนะครับแขนนะครับพับอย่างนี้ได้นะครับตั้งฉากได้นะครับอาจจะได้ยินเสียงอืดๆนะครับคือ มันแน่นนะครับมันค่อนข้างแน่นเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้แน่นแน่นมากนะครับถือว่ากลางๆกำลังดีครับผม แต่ก็ยังมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนหลุดง่ายอยู่นะครับโอเคเรามาดูส่วนพับไปด้านหลังนะครับของช่วงแขนนะครับช่วงแขนก็จะสามารถพับไปด้านหลังได้ประมาณนี้นะครับเหมือนมนุษย์นะครับมนุษย์เราไม่สามารถพับแขนบิดอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยมันบิดอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ยมันบิดไม่ได้กันดั้มก็เหมือนกันนะครับมันจะติดศอกนะครับเพราะนั้นมันก็เป็นการยืดแขนเป็นเส้นตรงนะครับได้แค่นั้นนะครับไม่ได้มากไปกว่านี้นะครับส่วนมือนะครับเป็นมือ2นิ้วที่สามารถขยับได้แล้วก็เป็น3นิ้วที่เป็นนิ้วตายนะครับก็คือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยสามารถขยับได้นะครับผม ก็เป็นมือสำเร็จรูปแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็เป็นมือแบบ ประกอบเองนะครับ2นิ้วนะครับประมาณนั้นนะครับโดยรวมแล้วมือนี่ก็หมุนได้นะครับ360องศานะครับนี่ครับเท่ๆนะครับ โดยที่มันไม่ได้ฝืดหรือก็ไม่ได้หลวมเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นงานน่าจะ restock แล้วแต่ไม่รู้ว่า re ครั้งที่เท่าไหร่แล้วมันก็ทำวัสดุมาได้ดีนะครับก็ข้อต่อค่อนข้างโอเคแน่นเน่นโอเคมากนะครับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ด้านหน้านะครับ detail ด้านหน้านะครับสามารถเปิด cockpit ได้นะครับโดยการ ดันเจ้านี้ขึ้นนะครับ ดันตรงหน้าอกขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอหาตัวช่วยนิดนึงนะครับมันเปิดยาก แล้วก็ เขี่ย ตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ นี่ครับดึงตัวสีแดงลงมานะครับ ด้านในนะครับก็มันไม่ได้เป็น cockpit ซะโดยตรงนะครับเพราะว่า ในภาคนี้บักชินเนี่ยเขาอยู่ในเครื่องบินนะครับซึ่งเครื่องบินตัวนี้ cockpit ของเจ้าตัว Force Impulse เนี่ยมันอยู่ด้านหลังนะครับเราก็จะไม่สามารถเห็นตัวบักชินได้นะครับก็เปิดได้เป็น option เท่ๆไปงั้นเลยฮะก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมโอเคเราก็ปิดกลับมานะครับต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของลำตัวนะครับลำตัวก็ หมุนได้ประมาณนิดนึงนะครับไม่ได้หมุนได้เยอะนะครับหมุน360ไม่ได้นะครับอย่าไป ตะทะลึ่งบ้องหมุน360องศานะครับมันก็เหมือนคนนะครับกันดั้มเนี่ยมันก็มีต้นแบบมาจากคนนะครับคนหมุนเอว360ไม่ได้อย่าคิดว่ากันดั้มมันจะทำได้นะครับโอเคไหมโอเคนะโอเคนะ โอเคจากนั้นเรามาดูตรงส่วนของกระโปรงนะครับกระโปรงก็ นี่ฮะมันก็สามารถหลุดได้ตลอดเวลาเหมือนเดิมนะครับกระโปรงของจีนเนี่ย ก็ไม่ได้แน่นนะครับจริงๆมันก็เหมือนของ bandai ครับ bandai ส่วนใหญ่เนี่ยของซีรีส์ GAT ก็ไม่ได้แน่นอะไรนะครับก็เปิดได้ประมาณนี้ครับผมประมาณหนึ่งนี่ครับเปิดได้นะครับด้านหลังก็เปิดได้นะครับนี่ครับ ก็ detail ก็ค่อนข้างโอเคนะครับร่องคมมากนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยจะเหมือนเจ้าตัว ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูเอลสไตร์เนี่ยลองไปดูนะครับมันก็จะมี นี่ครับ option หนึ่งนะครับมันจะมีดาบเล็กๆนะครับมีดนะครับเหมือนเขาเรียกอะไรมีด bayonet นะครับเก็บอยู่ตรงด้านกระโปรงด้านข้างของเจ้าตัว Force Impulse ด้วยนะครับก็คือเหมือนอาวุธรองของมันนั่นเองนะครับก็สามารถ เก็บเข้าไปได้แล้วก็สามารถเอาออกมาใช้ได้ด้วยนะครับซึ่งดาบมันเนี่ยก็มีข้อต่อสำหรับล็อกเหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่าล็อกได้ไหม ไม่ <laughs> รู้มีทำหาอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจของมันเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับมาดูในส่วนของขานะครับขานะครับสามารถเตะออกไป ด้านข้างได้ประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ แต่เตะมากนะครับกระโปรงจะหลุดนะครับผมก็ดูไว้ด้วยนะครับนี่ฮะมันก็เตะได้ประมาณหนึ่งนะครับนี่ครับด้านข้างด้านข้างนะครับได้อย่างนี้เลยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ แต่ผมค่อนข้างรำคาญกระโปรงมากเลยนะครับด้วยความที่แบบมันก็เป็นรูเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พอเวลาเสียบเนี่ย พอมีอะไรดันมันออกมานะครับมันก็จะหลุดออกมาเลยอย่างนี้เลยนะครับก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับโอเคมาดูในส่วนของด้านขานะครับดูจากด้านหลังนะครับนี่ครับการพับขานะครับก็สามารถพับได้ประมาณนี้นะครับผม ก็พับได้เหมือนข้อต่อของมนุษย์นะครับไม่ใช่ว่าจะสามารถพับยันหูรูดได้นะครับไม่ได้นะครับอย่านะครับก็มันมีกล้ามเนื้อนะครับมันก็ดีไซน์มันเนี่ยก็เหมือนมนุษย์นะครับเนี่ยมีข้อต่อเอ็นปุ๊บเจ้าตัวเนี้ยมันไม่มีโครงจะบอกว่ามันมีโครงในไหมก็ไม่มีนะครับก็เป็นตัว part แบบ ดิบๆนะครับเหมือนเจ้าตัวพวกซีรีส์ GATX เลยนะครับก็ในซีรีส์ GAT เนี่ยมันก็พานำข้อมูลของซีรีส์ GAT เนี่ยมาพัฒนาเจ้าตัวนี้นะครับบักชินก็ขับเหมือนร่างโคลนของเจ้าตัว Strike เลยนะครับ ก็ด้านขาก็พับได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เตะไปด้านหน้านะครับ ได้แค่นี้นะครับแล้วก็เอามาดู ส่วนเท้านะครับส่วนเท้าก็พับได้นะครับพับตรงนี้พับได้นะครับตรงนี้ก็พับได้เหมือนกันนะครับได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้เล็กน้อยนะครับส่วนเท้าเนี่ยหมุนได้เล็กน้อยนะครับหมุนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้นะครับแต่ก็ระวังเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับตัวก้านเนี่ยระวังมันหักนะฮะ นี่ครับก็รวมๆแล้วนะครับจุดขยับของเจ้าForce Impulse ก็จะมีประมาณนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับเจ้าตัวนี้นะครับงานจีนเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค มาเดี๋ยวเลื่อนกล้องขึ้นมาหน่อยไอ้หนู เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ดูจุดขยับของเจ้า Force Impulse ไปนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว 8811 นะครับ1/100 Force Impulse ของเรานะครับ ก็ ก็นะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยผมขอบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับโดยรวมแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันโคตรจะเท่นะครับแล้วมัน คือมันเท่อะมันเท่ด้วยตัวที่ว่าผมเนี่ยชอบเจ้าตัว Strike อยู่แล้วนะครับแล้วเจ้าตัวนี้เหมือนจะเอาเจ้าตัว Strike เนี่ยมาตกแต่งให้มันดู เข้มขึ้นอีกนะครับด้วยความที่ร่องมันเนี่ยเหมือนถูกพัฒนามาจากเจ้าตัว Strike นะครับทำให้เจ้าตัวรายละเอียดของเจ้าตัวนี้นะครับค่อนข้าง มียุบยิบยุบยิบเยอะกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวส่วนเกราะแล้วก็ ส่วน ข้อมืออะไรเงี้ยนะครับมันจะมีส่วนยิบย่อยมากกว่าเจ้าตัวซีรีส์ GATX นะครับ ก็รู้สึกว่าถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับตัวนี้นะครับราคาผมซื้อมาอยู่ที่ราคา 900 บาทได้มั้งน่าจะประมาณ900 บาทนะครับรวมจัดส่งแล้วนะครับถ้าอยากรู้ว่าผมซื้อที่ไหนนะครับขึ้น insert หน้าร้านให้ดูครับนี่ครับรูปนี้ครับผมนี่ครับแบร์พาโมนะครับราคามิตรภาพนะครับบริการดีครับลองไปสั่งกันได้นะครับ ก็เราพูดต่อในเรื่องของ Strike ไม่ใช่ Strike นะครับมันคือเราพูดต่อในเรื่องของ Force Impulse นะครับ Force Impulse เนี่ยโดยรวมแล้วก็จุดขยับดีนะครับ detail คม แล้วก็อุปกรณ์ที่มันให้มาเนี่ยค่อนข้างครบนะครับในซีรีส์ของการ์ตูนด้วยแล้วก็ในเรื่องของ detail นะครับก็ครบทุกอย่างนะครับการฉีดสีพลาสติกก็ไม่ได้แย่นะครับฉีดสีมาโอเคมากนะครับแล้วก็ไม่ได้หักง่ายนะครับโดยรวมแล้วพลาสติกของกล่องนี้ถือว่าโดยรวมแล้วโอเคนะครับ ถึงจะเห็นในที่มันหักอยู่ ในแผงนะครับก็อันนั้นอาจจะเป็นอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าผมลองทดสอบดูแล้วก็ปกตินะครับไม่ได้หักง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า ก็ส่วนที่จะติของมัน เราพูดในส่วนของข้อดีของมันก่อนนะครับก็ข้อดีของมันนะครับก็คือเป็นตัวที่ราคาไม่แรงนะครับใน part ของ Daban นะครับแล้วก็ detail คมนะครับ decal ให้มาพอสมควรนะครับถึงจะไม่ได้เยอะแต่ก็พอใช้ได้นะครับ อุปกรณ์แน่นแน่นดีนะครับโดยเฉพาะส่วนโล่นะครับโล่แน่นโอเคมากนะครับแล้วก็ข้อต่อโดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้แน่นดีนะครับก็จะมีบางส่วนนะครับถึงจะมีบางส่วนที่มันหลุดไปบ้างนะครับหลุดง่ายบ้างนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับโดยรวมแล้วถือว่าเข้มปัดนะครับตัวนี้นะครับแล้วข้อเสียของมันล่ะนะครับผมก็พูดเลยว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็อยู่รวมๆแล้วนะครับก็คือ อยู่ในส่วนของคู่มือนะครับคู่มือไม่มีมาให้นะครับแล้วตัว Action Base เนี่ยก็ไม่ได้บอกวิธีต่อนะครับผมเลยเหวอเลยนะครับก็ไม่รู้จะต่อยังไงนะครับสงสัยต้องไปดูจากตัวอื่นแล้วมาต่อนะครับไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าด้วยนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเหมือนเจ้าตัว Cannon Impulse เลยนะครับก็คือ ตัวล็อกที่ล็อกไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือนะครับที่มีตรงนี้นะครับคลิปมือนะครับแล้วก็เจ้าตัวดาบนะครับล็อกไม่ได้สักจุดเลยนะครับมือเนี่ยล็อกหาอะไรไม่ได้เลยนะครับโคตรน่ารำคาญนะครับคือมันไม่สามารถแบบจัดท่า action ให้สวยๆได้นะครับแล้วด้วยความที่ดาบมันเนี่ยโคตรใหญ่นะครับทำให้มันมีน้ำหนักนะครับแล้วมือมันรับไม่ไหวนะครับ แล้วตัวล็อกก็ดันล็อกไม่ได้อีกนะครับมันทำให้โคตรน่ารำคาญนะครับเวลามันจัดท่าเนี่ยผมจัดได้แค่ท่านี้ครับเต็มที่นอกนั้นจับถือเนี่ยโอ้โหดาบตกไอ้นี่ไอ้นั่นหลุดแขนหลุดโอ้ยน่ารำคาญสุดๆเลยครับผมก็ ถ้า คุณผู้ชมจะเอามาเล่นนะครับผมว่านะครับก็ประกอบ Action Base นะครับจัดท่าให้มันอยู่ใน Action Base นะครับอย่ามายืนอย่างนี้เลยนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับผมเนี่ยเดี๋ยวผมประกอบ Action Base ตามหลังแน่นอนนะครับรู้สึกแบบหงุดหงิดมากนะครับกับความหลุดของมันนะครับ งั้นเรามาตัดเกรดเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับโดยใช้เกณฑ์ daban นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเต็ม10คะแนนผมให้อยู่ที่9คะแนนครับผมก็9คะแนนนี้นะครับก็ ผมให้ในส่วนของ detail นะครับ detail คมดีนะครับก็โดยรวมแล้วไม่มีอะไรให้ตินะครับส่วนที่จะติก็อย่างที่บอกไปนะครับเรื่องข้อต่อ ไม่ใช่เรื่องข้อต่อเรื่องอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆที่มันหลุดง่ายๆนะครับก็นั่นแหละครับที่ผมหักไป1คะแนน แล้วก็เจ้าตัวคู่มือด้วยนะครับที่ ไม่ให้วิธีการต่อเจ้า Action Base นะครับซึ่งผมไม่ชอบนะครับไม่ชอบเลยนะครับที่คุณให้ detail ผมไม่ครบนะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่ทางร้านหรือว่าเป็นที่ของ daban ทำนะครับเดี๋ยวผมจะไปถามอีกทีนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับก็วันนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Force Impulse ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปพิจารณาในการซื้อ Force Impulse นะครับว่าจะซื้อของแท้หรือว่าของ daban ดีนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้สนับสนุนของละเมิดลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่าดูไว้เป็นตัวทางเลือกแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามตัวต่อไปของผมด้วยนะครับตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปต่อไปนะครับผมจะประกอบตัวไหนนะครับมีดองอยู่เยอะเลยก็สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนขอหวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกับการรับชมตัว Force Impulse ของผมนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผม